เช็คสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนเมษายนนี้ได้อะไรบ้าง รับเงินเท่าไหร่ เช็คสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนเมษายน 2564 ได้เงินเยียวยาทั้งหมดเท่าไหร่ และยังเหลือสิทธิ์อะไรบ้างตรวจสอบที่นี่เลย วันที่ 1 เมษายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังโอนเงินให้ผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนประจำเดือนเมษายน 2564 รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรในเดือนเมษาดังนี้ 1. วงเงินสำหรับซื้อสินค้าสำหรับเดือนเมษายน 2564 วงเงินชำระค่าสินค้า อุปโภคบริโภค จะได้รับเงิน 200-300 บาทต่อคน ตามหลักเกณฑ์ในแง่ของรายได้ วงเงินนี้ไม่สามารถกดเงินออกมาเป็นเงินสดได้ เพื่อนำไปใช้ซื้อของจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือ 300 บาทต่อเดือน ผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาทต่อปี แต่ไม่เกิน 100,000 บาท จะได้รับเงิน 200 บาทต่อเดือน 2. ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะ โดยจะได้รับ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ซึ่งวิธีการใช้วงเงินนี้คือ การรูดบัตรหักค่าใช้จ่าย ได้ทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า และบขส.โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ทั้งนี้มีข้อกำหนดว่าสำหรับค่ารถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้า ใช้ได้เฉพาะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพ และ 6 จังหวัดปริมณฑลเท่านั้น ได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา 3. ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สิทธิส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มได้รับ 45 บาทต่อ 3 เดือน ต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น 4. ส่วนลดค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ จะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด โดยเมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูล และโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ 18 เมษายน 2564 โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 5. ส่วนลดค่าไฟฟ้า ส่วนลดค่าไฟฟ้าผู้ถือบัตรคนจน จะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้าบัตรให้ 230 บาท ในวันที่ 18 เมษายน 2564 โดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ 6. ผู้พิการที่ถือบัตรคนจน ได้เบี้ยผู้พิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาทต่อเดือน ทำให้เดือนเมษายน 2564 จะได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเป็น 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ 22 ของเดือน โดยมาตรการนี้มีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงกันยายน 2564 ขอขอบคุณภาพและแหล่งข่าว มติชนออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ